นี้เราจะมาทำความสะอาดหัวเตียงกันนะคะ ที่เป็นหนังนะคะ คราบสกปรกนะคะ เราจะฉีดทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาขัด แนทถูให้ดูหน่อย ดูนะคะ จากที่เลอะๆนะคะ ฉีดทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วเราก็ถูขัดเลยนะคะ ความแตกต่างไหมคะ นี่คือผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ สาธิตให้ดูนะคะ เราใช้มิกวันนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเป็นหนังนะคะ หัวเตียงเป็นหนัง ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ขอบคุณค่ะ